ต้มก็กินก็มันนะ
เพิ่นได้อยู่ไหมเท่าไหร่
เออเพิ่นได้
ปลาคือออกว่าเบิดน่ะ ยังไปอีกยังไปยังไปอีกยังไปเห็นบ่เห็นบ่เห็นตัวบ่ระวังไม่เด้อ เฮ้ย โอ้
ต้องใส่หม้อ ต้มยำแซ่บๆให้กินนะครับพี่น้อง
ฮะ ทงขาดมัด
สวัสดีครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ นี่เราพามาดูการหว่านแหนะครับ การหาปลา เป็นบ่อธรรมชาตินะครับที่ ที่อยู่ใกล้ๆกับที่พักเรานะครับวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะครับ เห็นไหม นักล่าสองท่านได้ลงไปแล้วเอ็ดเหล็กซิงแล้วก็สจปานะครับโอ้เรามีการลงตะข่ายแล้วก็ มีการดึกแหนะครับมองดูไกลนะครับ กำลังหว่านแหอยู่นะ ได้ยัง เดี๋ยวพาไปดูครับ พาลงไปดูข้างล่างเลยครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับผม
ได้ได้
โอ้ ปลาไซส์ไหนเนี่ย ฝ่ามือได้ปะ
ใช้ฝ่ามือเลยนี่ไง
โห นี่บ่อเลี้ยงไหมครับเนี่ยพี่
เปล่า
บ่อปล่อยธรรมชาติด้วยนะ
โอ้นี่แหละ
เฮ้ยปลาเยอะนะครับเนี่ย ดูครับซูมเข้าไปดูครับโอ้โหเต็มเลยนะเนี่ย โอ
ดังดัง้ดัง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 อยู่เนี่ย
โอ้ครับมาชมครับผลงานครับ โอ้ ลงข่ายอย่างเดียว
ข้างเดียวครับ
วันนี้น้ามาตั้งแต่กี่โมงครับ
โอ้ยสายแล้วผมมาตั้งหกโมงกว่าหกโมงครึ่ง มาล้อมทีเดียว
โอ้ชุดใหญ่เลยประมาณ สี่โลได้ไหม
น่าจะได้ประมาณนี้ครับ
ประมาณสามสี่โลได้ครับโอ้โห
ครับ
เฮ้ยมันฟรีใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้ใครมาก็ได้อย่างนี้เหรอ
ใครมาก็ได้ใครมาจับก็ได้
โอ้เจ้าของบ่อเขาไม่ห่วงไม่อะไรเนี่ย
แต่ของบอกเขานี่ไงเป็นบริษัทสถีไทยเนี่ยเขาซื้อไว้
ก็ซื้อซื้อต่อเขาไว้แค่นี้แล้วก็ปล่อยฟรีเลย
ครับผม ครับผมใครจะมาจับปลาก็จับได้เลย
โอ้ โอ้ครับผม
หากินอาทิตย์ที่แล้วผมมาได้ยี่สิบโลเหลืออันเนี้ยเหลือถุง
ยี่สิบโลแป๊บเดียวนะนะ
แป๊บเดียว
ลงข่าย
น้องคาย
อันนี้ลงไว้ตอนเย็นหรือลงตอนลงตอนเช้าเลย
ลงก็มาตอนเช้าก็ขึงลากเลยมันเป็นอวนลากครับ
โอ
ลากเอาอย่างเดียว
้ โอเคครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ครับ นะเขาก็มาแต่เช้าตั้งแต่หกโมงครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงก็ชั่วโมงกว่าๆเองนะ เนี่ยข้างหน้าก็มี
Okay.
มาสายก็อดไปนะฮะ อาจจะได้แต่ได้ไม่เต็มเหนียว เพราะปลามันจะขึ้นตอนช่วงเช้าๆนะฮะ ด้านขอบก็เป็นป่าจากนะครับพี่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นเป็นบ่อของบริษัทที่เขาซื้อไว้อาจจะมีการขยายกิจการในอนาคต ก็ซื้อไว้เป็นบ่อปลาเก่าที่มีเจ้าของเขาเคยเลี้ยงปลานะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นบ่อปลาเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างเลย
ฮะ ทงขาดมัด โอ้
แล้วได้ปลาบ่
ก็ได้นะ
ได้ตัว
ปลาสามสี่ตัวฮัน จริงๆ ฮะโคุย พวกตัวว่านไปได้อย่างเงียบ
โอ้
ตายสิเป็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
ว่าแล้วทำไมเงียบ ตะข่ายขาดครับ โอ้ไม่
เฮ็ดเลย
ไม่เช็คตะข่ายก่อน ปลาไปไปหมดแล้ว
ปลาที่ติดแห
โอ้
เอาละพักพวกไปต่อ
เดี๋ยว
เอาแกมือแกมือ ปลาที่ตัวน้อยแท้หลอดหุ้ยหน่อยนึงไหม
ตัวน้อย กับปลาซ้ำแห้นี่ละตัวน้อยปลาพอดีทอด พวกจังประมาณเลย งัดเขาก็ออกน้ำ
ปลาไม่ผมว่านะ
อืมเอา
ว่าต้องโดนไม่ได้ว่าได้เจอดอกเดียวได้ซะละ หัดว่านเฮียครับ เห็นว่าปลาแบบนี้ปะ
อืมแบบนั้น
นี่สีแดงอะไรอยู่สีแดง
ได้หลายได้หลายประมาณสามสี่โลได้อะ แบบนี้ปะ
บ่จับมา
ฮะ
จับข้างนี้มา
แบบนี้ก่อนบ่
บ่จับจับขึ้นเมื่อกี้นี่อ่า
จีบ่
เออนั่นล่ะ เออคือคือ โอ้
เฮ้ยได้ปะ
พอได้อยู่นะสิเฮ็ดตะไคร่นี่มัน เอาธงขาดมาให้การขี้ป่ายั่งอยู่ตุกเต็บตุกเต็บมายก
เอา
ยกขึ้นเอาเว้นประตู
ขาดต้นเนี้ย
มีกระทุงขาด ต้องประมาณหกป่าพอ
ใส่ต้นมันต้นไหนนะบัน
ฮะ
ต้นมันน่ะ มันพูดจริงไงไม่แสดงก็ได้หลายเอาเอา ไปแถวพูดนะระวัง
ซิ่ง
โอ้
แง้มน้อย ในวันไง
เอาว่าประคอน
ฮะ
ปลาเลี้ยงลูก
ประคอวะ เอาดิลองดูลองดูลองดู ระวังไม้นะระวังไม้นะเดินไปนู่น นะครับนะครับตรงนั้นมีลูกปลาเด้อเด้
ไม่จำว่า
ปลาช่อนเด้อเหียขาดดอก
ไม่วันนะบัน
ระวังไม้เด้อบานเด้อบาดะที่เดียวไปหมดเลยเด้อปลา ลูกออดลูกออดลูกคอกลูกคอก ยังไปอีกยังไปยังไปอีกยังไปเห็นบ่เห็นบ่เห็นตัวบ่ระวังไม้เด้อ
พาอยู่นี่ พาอยู่นี่ต้อง ชั่วโมง
เออมันเข้ามุมแล้วเข้ามุมแล้ว
บ่เสีย
แมนมาเนาะ อยู่ปะ
อยู่หรือไม่อยู่
แมนบ่ละปาน โอ้ย วานปลาคอตัวแรก เป็นเป็นปลานิ้นใส่งามครับ โอ้วานปลาคอบ่แมนครับ ปลานิ้นใส่งามครับนี่ต้องโอ้หลังใส่ต้มเลยครับนี่โอ้น่ะปาน
คือหมานแท้ปลาคอไม่ถือ
ปานอยู่นี่อยู่นี่นี่ครับลูกออดครับ
อยู่นี่
เป็นลูกออดด้วยครับนี่
แซ่ไปใส่บัดนี้ เจ็บบ่
ผูกผูกไว้ตรงนั้นเพื่อน
ได้เลือดเลยครับได้เลือดเลย
เอาเลือดอะไรกัน
ฝาเลย
นี่ โอ้
เม็ดจึก
เอาเดี๋ยวที่มันโปะก่อน
พอ โอเคละ
ตัวใหญ่ๆด้วย แม่
พอดีเลยเมื่อกี้ใส่เมื่อกี้ได้สี่ตัวพอ
พูดพูดไปตรงนู้นแล้ว
นี่ไปนะ
นี่
ออกจากอันนี้
นี่ก็ทำมากกว่า
ไปขึ้นประกบ โอ้โหฟ้าออกตรงนั้น เราจะดิ้นปะ
อืมไป
นู่นบ่ อ๋อมีครับมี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 
อยู่ แค่นั้นแหละ
มาหน่อย
นี่จะปลานี่
ก็ผ่านไปหนานี่
ใครลุงไปข้างในล่ะ
นี่นี่นี่ ลูกออส
โอ้หายางมันจะเปื้อนน้ำเนาะ น้ำมันจะเปื้อน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน เฮ้ยสวย สวยสวยสวย นี่นี่ครับ
อันนี้อยากจะไปอยู่
โอ้ยแหบ่มั่นใจแหปานใดนะแหมันห้อยขาดลายไง
เบาเบาห้อยไป
มันเบาบ่
เบา
มุดได้นะ ออกบ่
พูดพูดได้หรอ
ออกแล้วเหรอ
โอ้ถวดเลย
ไม่ไม่หัวที่จะใจปลาหนาไร
แหมันเบาเนาะ
โอ้ บอก พูดไปกับอยู่ เว้นที่มันต่ำมันขวา
เออ
นี่แถวนี้น่าทานแถวป้านี่แหละไร
แล้วมันเทียนฮักข้อมั้ย
อืม
มาเอ็ด โอ้ขาด
เฮ้ย วันนี้บ่
ตัวนี้ ขาดก็มาเกาะกางเกงมัดบาด
มีกระดุมมาวันนี้อุ้ยปะโท
แปลกๆเนาะ
โอ
ต้องใส่หมอ
้ ที่แดงที่ว่าปลาวะ
ใส่งามสองตัว
อะไร ต้มยำแซ่บๆไปกินนะครับพี่น้อง
อยากจับซ้ำอยู่
เอาจับมา
จับวัฒนัด
อย่าอย่าอย่าเดินเดินให้เลยไปจับนี่ไว้เดี๋ยวมันจะหลุด หลุดนี่ ข่าวด่าเลยนะ อือเต็มกำเลยพี่น้องเอ้ย มาเอาสักอันเด้อ ปลาธรรมศาสตร์เออนั่น
นี่ก็บักคนอ้วน
อันนี้เอามานี่
มีมะขามอ่อน
เอา
โอ้ที่เราไปคอเลยเนาะทำไมมันเขามาอยู่ประคอ เขามาก็แค่เลยได้บาท
อืม
มันโดนแล้วครั้งหนึ่ง
นี่เอาเนี่ยเนี่ยในปลาเนี่ยเอาเนี่ยคือขาเนี่ยเลย นี่จะ
มันต้องแบบ
อุ้มโลกสองนั่นสองโลแล้วมันเนี่ย
งมเนาะก็คอเนาะปลาเนาะ
อืม
งมเน็กไว้เนาะ
โอ้มันกำลังสิตอดตีนเขาแล้วตีนมันข้างอันนี้ไว้ผู้ดีคอมันเหี่ยวเว้นบอกไฟมันวนแฮนโอ้โห
ขึ้นคานด้วยขึ้นคานด้วยแบบว่าเนี่ย
เออ โอ้เฮียเฮียมันขาดเออขาดหลายบ่จะว่า
บ่บ่ครับ
เบิ่งดีนะ ไปถุงนั่นหุ่มก่อน
โอ้ปลากระบอกออก อ่า นี่ว่าปลาปลามากินได้ตัวหมายความว่าบ้านในซอกปลาเนี่ยมันบอกมาอะไรเนี่ยสองตัว
อืม
นอนมิดอิมซิมมาขึ้นฝันเริ่มขึ้น
วันเนี่ย
ไม่ได้ฝันยังไง โอ้ เอาหญ้ามาเนี่ย
อือ โอ้
สองนะครับสองตัว
โอ้มาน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  โอ้ได้อยู่
เดี๋ยว
อยากจับน้ำเนาะ
ติดเครื่อง เกือบได้ต้มแต่เช้า
โอ้แก้ว กล้องก็ลงไปน้ำบ่ได้ โอ้มาอีกแล้วเว้ย โอ้
เอา เอาพอแล้วพี่น้องพอแล้ว มื้อหน้าสิมาใหม่ใช่ไหม
เอาซ้ำนี้เนาะซ้ำนี้เนาะ
พอแล้ว
โอ้นี่เนาะ
หิวก็หิวแล้ว
หิวเขาแล้วเขาเศร้าแล้ว เอาโอเคครับมื้อนี้ก็ถือว่ามีผลงานได้ไปเฮ็ดกินเนาะเอาพออยู่พอกินครับ เอาละครับเมนูมื้อนี้พร้อมแล้วครับ
ปลาเนี่ย
เป็นไง
เดี๋ยวคุณตัวมันออกได้ละ นาปานนาปาน
เอานะปานกินข้าวเอา
นี่กูตัวมันออกได้
เดี๋ยวก่อนอัน
ห้ามันค้าวมันนั่น
ส่งมันนี่ก่อน
เช็คก่อน